สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับคุณแม่แล้วก็น้องภีมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องภีมจะมาเล่นอะไรคะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ นี่นะคะ ชิงช้าสวรรค์นี่เป็นชิงช้าสวรรค์แบบของเด็กเล่นแบบจำลองนะคะ ก็เป็นอันเล็กนิดเดียวนะคะ ถ้าเป็นเกิดเป็นชิงช้าสวรรค์ ที่เราเล่นกันเนี่ยนะคะ อย่างเด็กๆขึ้นขี่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ๆมากเลยนะคะ วันนี้น้องภีมจะ เล่นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะ ลองหมุนดูสิคะ
ใช่
ถ้าชิงช้าสวรรค์เขาจะหมุนยังไงคะลูก โอ้ โอ้ มีไฟด้วยค่ะ มีไฟออกมาด้วยถ้าเราหมุนเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชิงช้าสวรรค์จริงๆหมุนเร็วขนาดนี้ โอ้โห แม่ไม่กล้าขี่หรอกค่ะ แม่กลัวตกนะคะ น้องภีมซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อจากบิ๊กซี
อ๋อ ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นค่ะ นะคะ ซื้อตอนกลับมาจากลำพูนใช่ไหมคะ แวะซื้อที่เซเว่นนะคะ อันนี้ราคา 89 บาทนะคะ ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ เพราะว่าเราก็ซื้อมา หลายวันแล้วนะคะ
จะพูดมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
คะ มีอะไรอยู่ข้างใน
อยากรู้
ไหนคะ โอ้ ข้างในมียางลบด้วยเหรอ ไหนไหนลองแกะออกมาดูซิ อ๋อ ถ้าเราเปิดฝาออกมาแล้วก็จะมียางลบอยู่ข้างในนะคะ เป็นยางลบอันเล็กๆนะคะ ไหนลองเทออกมาดูสิคะ เทออกมาดูสิ
อยากพูดมีแมงมุมไหม
ไหนคะ โอ้ โอ้ มียางลบอันเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กีวีนะคะ ผลไม้ แล้วก็อันนี้เป็นสิงโต ไลออนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมา น้องหมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น
หมู
หมูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ฟีด
fish นะคะ ปลา อันนี้ก็จะเป็น
บัว
วัวว่า
อะไรก็ไม่รู้
ขาว
ว้าว
ข้าว
ข้าว
อันนี้ก็จะเป็น
แอปเปิ้ล
แอปเปิล เก่งมากค่ะ แล้วก็จะมีปลาหลายตัวนะคะ โอ้ นี่ไงอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่ก็คือ
มังกี้
มังกี้ เก่งมากครับ เนี่ย มีหลายอย่างนะคะ เป็นยางลบอันเล็กๆนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วอันนี้ถุงอะไรคะเนี่ย ถุงอะไรเนี่ย ถุงอะไร
ถุงของแมงมุม
โอ้ย ดูสิคะ ไปจับเขามาทำไมเนี่ย The Incy Bitsy Spider นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
สไปเดอร์
Spider ไปจับมาทำไมคะเนี่ย อุ้ยน่ากลัวมากเลย
ไม่กลัวไหมพิมพ์นะ
น้องภีมกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว โอ้ตายแล้วไปจับเขาใส่ถุงมาเล่นเฉยเลยค่ะ เนี่ยนะคะ <laughs> ในชิงช้าสวรรค์นี่นอกจากว่าเราจะเอามาหมุนหมุนเล่นแล้วก็ยังมียางลบให้เราใช้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
เอาไว้เวลาเราทำการบ้านผิดใช่ไหมคะเราก็เอามาลบใช่ไหมคะ เก็บใส่ไว้นะ
มันจะกระจุยกระจาย
ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ อุ๊ยแอบเห็นขวดนมด้วยอ่ะ <laughs> ใครกินนมขวดกันเนี่ย พี่เหรอ โอ้โตแล้วอะกินขวดอยู่เหรอ แล้วก็ปิดฝาไว้ก็จะไม่ตกออกมาใช่ไหมคะ นี่แล้วเราก็เล่นชิงช้าสวรรค์ได้เลยค่ะ วือ
จ้า แต่ลูกเอาไปเลย
แรงๆเลย เก่งมากครับ อะไร หมุนเร็วๆเลยหมุนเร็วๆเลยค่ะ ให้มันมีไฟสีเขียวออกมาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะอ้าวแนวคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกับแม่แล้วก็น้องพิมพ์ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ปั๊บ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 ไป